พอกันอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวสวนเงาะค่ะพี่น้องมาเก็บเงาะ เก็บเงาะนำกันเด้อค่ะพี่น้องพุ่นนะ ดกดก อันนี้ก็เซลฟี่คือกันพี่น้อง
เซลฟี่รูปสวยๆนะคะ
เก็บนำกันเด้อค่ะพี่น้องดกดกต้นใดก็ได้พุ่นนะตาสะอ่อนคืออย่างนี้ พุ่นนะ
เป็นฮ้อนเด้จ้า
รจนารจนาพอเงาะแล้วเด้อพี่น้องโพดซะ
ออกกิน
เออแต่ละสิ
ไปเห็นจะถึงจะได้
จังซี่แหละก็จังซี่แหละ
เก็บใส่กันยิงยางยิงยางเลยเลยพี่น้อง มันพอไว้
ข้อเก็บอยู่ทำ
ไป
ให้ใครก็มาข้ออยู่แล้ว
ไปย้ายย้าย
คุณเพิ่นคุณบ่ได้เอาเอาบ่ถึง
ย้ายไปต้นใหม่ปะ นี่ยังเขียวอยู่ต้น
พอดีเสีย
ต้นนี้ยังเขียวอยู่เด้อพี่น้องพุ่นนะบลสุก ต้นเฮิมต้นสุกเด้อพี่น้องพี่พี่ต้นนี้ ป๊าด ต้นนี้นะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นนะมีหยังกรอกเรียดให้เด้อพุ่นนะ พุ่นนะ ป๊าด พี่นะ เป้าปิดเป้าเลยค่ะ ซิมมือกันด้วยค่ะ
มาพี่พี่
อื้อหือ
มาพี่รจนาเฮ้ มาหาไอ้เงาะอย่างพี่
หน่วยใหญ่
มันหน่วยน้อยแท้
โอ้
ใครกูขวาจุ่มหนึ่งเดี๋ยว
มันถึงแม้ว่ามันอันนั้นกะนั้นอยู่เด้มันนั้นไหม มันบานอยู่ถึงมันบ่แดงกะ
หน่วยใหญ่ นี่ดิ ปากของอีเล่ต้นเลยนะ
ตอบไปแล้วมันไม่ได้ดิ
โอ้ย
เป็นบ่เว้ากันบ่พวกนี้ดิ แม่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 อยู่
กินทั้งเก็บ เจ้าของสวนยันลุบอยู่นะ
ปากของอีเล่
หวานจ้ะตัวนี้หวาน
โอ้ยนี่
โอ้ยคือฮ้อนเนาะพุ่นนะ
ยังงามครับ จังต้องถ่ายเอาแบบนี้มันสดใสดีล่ะต้น
พี่น้อง
บ่อยากไปลงวะจังได๋ก็ไอ้ซื้อใหม่ไปเด้อย่างอยู่จ้ะ
ตัวนี้ตัวนี้สวยดีเนาะ
เป้าเป็นเป้าเด้
ต้นนี้กระดกพี่น้อง เงาะโรงเรียนเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าไม่ได้ปลูกอยู่โรงเรียนเด้อปลูกอยู่สวน มีแต่ต้นดกๆ มา โพดมันดกคักพี่น้องเอ้ย ตาสะอ่อน พูดนะ ไปซิมเบิดสุดต้นเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าของสวนเพิ่นว่าซิมเบิ่งแล้วเด้อต้นใดแซ่บจังเก็บเพิ่นว่า อืม อืม ดกคักค่ะพี่น้อง ขอตัวลาเก็บเงาะกันเลยค่ะพี่น้อง มันสิบ่ทันเพิ่น ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ